เจ้า สุขสบายพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอได้เดินทางมาหาย่าอยู่ทางนาโมงเด้อ มื้อนี้แม่หมอสิได้มาให้เพิ่นพาไปเอาดอกไม้พี่น้อง มีเพิ่นว่ามีดอกไม้ในเฮือนพี่น้องข้างๆ นี่ แล้วข้าน้อยก็เลยมาหาย่า เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเอา เพราะมีพี่น้องที่เพิ่นสิเข้ามาแต่งขันพี่น้อง รับโชคในมื้ออื่น แม่หมอก็เลยได้เดินทางมาทางนาโมง ไปได้ทางบ้านเขาบ่าวบอย แต่แม่หมอบ่ได้ไปเฮือนเพิ่น เขาป้าเมาเขาบ่าวบอยนี่แม่บ่ได้ไป ก็เลยมาในเฮือนย่า ย่าผู้นี้เพิ่นเคยร้องเพลงเด้ อยู่ในอันยูทูบของอันยายศรีนอนนาเนาะ กะเพิ่นก็เป็นเอื้อยน้องข้าน้อยนี่แหละ เป็นทั้งพี่น้องทั้งผัวข้าน้อยก็แม่น แต่มื้อนี้ข้าน้อยได้เดินทางมาหาเพิ่น แล้วก็สิให้เพิ่นพาไปเอาดอกไม้ในเฮือนย่านี่แหละพี่น้อง อ้าว ไปบ่ย่า
ไป
เจ้า
เนาะ
แม่หมอก็สิได้ย่างไปเอาดอกไม้ย่านี่แหละ เฮือนใกล้ๆ นี่แหละเนาะ ไปเบิ่งไปกันว่า ดอกไม้ดอกที่เพิ่นว่ามี ที่แม่หมอโทรมาถามกะมีบ่มีก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หลายหรือน้อยก็ไปเบิ่งนำกันว่า เป็นดอกดาวเรืองน้อยหรือใหญ่ แม่หมอเองก็บ่ค่อยได้มา บ่มีเวลาพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยขอพี่น้องว่าให้ไปเล่นนำย่าแหน่ว่า ข้าน้อยออกนา แต่ข้าน้อยก็บ่ได้ลงคลิปดอก ไปหาแม่อยู่นา ไปหาแม่แก่กับแม่จอย
บ่ได้พาไปป่านะบ่ ป่าบ่ ป่าเอิ้นคันว่ามันกะยาว
เด้ เจ้าของดอกไม้ก็ดี <laughs> เด้ เฮือนเพิ่นก็พี่น้อง
เด็ดเอาก็ได้ คันเด็ดมือยาวน่ะ เอาผ้าได้ปาดแจ๊ดๆๆ มันจังงาม
เพิ่นก็อยู่ในเฮือนก็เฮือนทุ่งนานี่พี่น้อง แคมทุ่งนา เฮือนเพิ่นก็ดี เพราะว่าเพิ่นก็เฮือนเพิ่นก็อยากสอกหลีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เฮือนเพิ่นอยู่แบบว่าบ่แม่นแคมทาง เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง เฮือนชานเพิ่นก็ดี คือว่าธรรมชาติ ธรรมชาติโลด เด้พี่น้อง นี่ ดอกไม้ก็ดี นี่แหละ ดอกดาวเรืองน้อย บ่แม่นดาวเรืองใหญ่อันนี้ ว่ามื้ออื่นนี่แม่หมอจะได้เสริมดวงให้กับพี่น้องนะ มีสามขันพี่น้องมื้ออื่นนี่ เพราะว่าแม่หมอจะได้มาหาดอกไม้ให้พี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้ให้เพิ่น ว่าสิได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดก็เบิ่งในอันต้นเพิ่นก็คือสิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เอา เดี๋ยวแม่หมอสิเก็บดอกไม้ก็ได้พี่น้องเด้อ ว่าสิได้ส่ำใด เดี๋ยวแม่หมอย่างมาถ่ายเฮือนเพิ่นพี่น้อง สวนกล้วยก็มีเด้อพี่น้อง สวนกล้วย กกหมากนาว เป็นเฮือนลูกสาวเพิ่น มื้อนี้แม่หมอยังบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอก็เลยได้เดินทางมาทางนาโมง มาขอดอกไม้เพิ่นก็แม่น มาบูชาดอกไม้เพิ่นก็แม่น สำหรับมื้อนี้นะ เด็ดสั้นบ่หยัง ดึงเอาเลยบ่ เออ เฮาแล้วไปเสียบไม้เอาบ่
นี่เด้
ฮะ เออ เจ้าน่ะเล็บยาว
บ่แม่น ข้อยก็ดึงบ่ได้คือกัน ข้อยก็เฮ็ดจังซี่แหละ
ดอกดาวเรืองน้อยพี่น้อง บ่แม่นดาวเรืองใหญ่เด้อ อันนี้
ดอกพอดีงาม
เออ พอดีงามพี่น้อง เขาไปเบิ่งแถวบ้านป้าเมาบ่มีพี่น้องเอ้ย คืออยากได้หลายอยู่ เพราะว่าเฮามาใส่ตู้เย็นไว้กะสิใส่ได้เฮิงอยู่ดอกไม้อันนี้ก็ดี เก็บแล้วเลยพี่น้อง ได้ก็บ่หลายปานใด เพราะว่าขาน้อยมันหลาย ดอกน้อยแล้วมันหลายเลยใส่ เพราะว่ามื้ออื่นมันมีแต่สามขัน สามขัน ก็คือว่าส่ำนี้ก็พอดีแหละ
โอ้
อ้าว เล็บยาว
ตำแล้วก็เจ็บ
<laughs> เอาดาวจนตัดออกเบิดของเฮา
หอยมือแล้วเนาะ มายาย ยายมานี่
เออ
สำคัญ เออ คนบ่ได้ว่าคน มันหาเสียเวลา มันหาเวลา
เออ เออ เออ
มันก็เอิ้นกูไปซัง ข้อยก็บ่มา ข้อยก็เซยอยู่
เจ้า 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 เดี๋ยวแม่เมือพุ้นแหละลูก แม่เมือซะก่อน แม่ยังมาพี้อยู่ ก็ว่าค่ำเติบนี่แหละลูก เพราะว่าถ้าเพิ่นเลิกการเนี่ย แม่มานำเพิ่น ลูกมานำผัวแหละ ผัวทันได้เลิกการ เจ้า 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 โดย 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 ยังหญ้ากงเจ้านะ เจ้าเพชรหยัง บ่ เฮามีกินอยู่ เออ เฮามีกินอยู่
เขาเอากันแต่ว่าเขาบ่หน่อย
บ่ เอาไปตัดออก บ่ <laughs> คนละเรื่องดอก เจ้า นี่ขนมอยู่ในเฮือนของย่าพี่น้องเด้อ อันนี้ตอนนี้กำลังมาแต่เก็บดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ก็ได้บ่หลายปานใด พอได้ไปพาขวัญมื้ออื่นก็บ่หลายดอกพี่น้อง สามขัน สำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอแน่ ช่องแม่หมอก็คือแม่หมอแก้วกลางนาเด้อ เจ้า สบายดี